ยูไนเต็ดนั้นมี 26 แต้มอยู่อันดับที่ 6 ครับ อันดับอาจจะมีสลับสับเปลี่ยนไปบ้างนะครับ เพราะตอนที่เราทำคลิปนั้นบางคู่ยังไม่ลงสนามครับ Head to Head เกมล่าสุดของคู่นี้แอสตันวิลล่า แพ้สรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 20 ธันวาคม 2568 เมื่อวานนี้ใครจบออกมาแบบไหนกันบ้างนะครับ สรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 1 แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเวสต์แฮม คู่นี้ทางเราจัดให้ไปกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจบเกมออกมาปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับยังคงยอดเยี่ยม ชนะทางด้านขุนค้อนเวสต์แฮมไปได้แบบขาดลอยครับ3-0 จบแบบนี้ก็รับทรัพย์ยิ้มหวานหน้าบานกันไปทั่วหน้ามหาชนกันเลยทีเดียวนะครับ ขอขอบคุณแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคู่นี้ครับ สรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 2 ครับลาซิโอพบกับเครโมเนเซ่ครับคู่นี้ทางเราจัดให้ไปกับเจ้าถิ่นลาซิโอจบออกมาที่ผลเสมอกันไปแบบเหงาๆ0-0ครับจบแบบนี้ก็ต้องผิดหวังกันไปนะครับลาซิโอทำไม่ได้น่าเสียดายจริงๆครับ สรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 3 ครับอาร์เบไลซิกพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับคู่นี้ทางเราจัดการให้ไปกับเจ้าบ้านอาร์บีไลซิกครับจบออกมาปรากฏว่าอาร์บีไลซิกครับแพ้คาบ้านเป็นเกมแรกในฤดูกาลนี้ครับ1-3ครับจบแบบนี้ก็แย่นะสิครับแพ้ยับไปแบบนี้น่าผิดหวังจริงๆครับสรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 4 ปิดท้ายที่ศึกเกาโชเซเรอาคู่บิ๊กแมตช์ครับยูเวนตุสพบกับ RS โรม่าครับคู่นี้ทางเราจัดให้ร่วมทางไปกับม้าลายยูเวนตุสครับจบเกมออกมายูเวนตุสเบียดเอาชนะหมาป่าโรม่าไปได้แบบสนุกครับ2-1จบแบบนี้ก็เข้าเป้าเข้าวินกันไปตามระเบียบนะครับขอบคุณยูเวนตุสในคู่ดีด้วยครับ วันเสาร์แห่งชาติผ่านไปแล้วมาว่ากันใหม่วันนี้วันอาทิตย์ครับขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านฮะสู้ๆไปด้วยกันครับ สวัสดีประชาชนคนชอบลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลเช้ายันดึกไม่หลับไม่นอนที่เคารพรักทุกท่านนะครับเบียร์ไกเซอร์ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลนำฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจมาวิเคราะห์ให้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจให้กับสมาชิกทุกท่านเป็นประจำกันอีกเช่นเคยครับก่อนร่วมลุยไปด้วยกันกับเราขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งๆเพื่อที่จะได้ติดตามช่องเราไว้จะได้ไม่พลาดทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลคัดเน้นๆอัปเดตสดใหม่ในทุกๆวันจากทางช่องเราครับ และหากท่านใดกำลังสนใจหรือกำลังมองหาช่องทางการลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลแบบที่มีให้ดูทุกคู่มีให้สู้ได้ทุกลีกครบจบในที่เดียวนะครับปลอดภัยมั่นคงมั่นใจได้และแสนใจดีมีที่ปรึกษาให้โดยกูรูผู้เชี่ยวชาญหลายท่านในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลณปากซอยเขาคอยคัดบอลเด็ดๆสเต็ปเนียนๆมาแจกให้กับสมาชิกทุกท่านให้แตกรับประทานหวานเจี๊ยบกันอยู่บ่อยๆครับแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเป็นประจำในทุกๆวันฮะสนใจร่วมทางเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราได้ไม่ยากครับแค่เพียงแอดมาที่ @beerks มีแอดนำหน้าด้วยนะครับอย่าลืมนะครับหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้ใต้คลิปแล้วพบกันในกลุ่มครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 21 ธันวาคม 2568 คัดมาให้มีดังนี้ครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 1 FC อูเทคพบกับ PSV ไอโฮเฟน 18:15 น.ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 2 ซาซูโอโลพบกับโตริโน 21 นาฬิกาทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 3 บียาเรอัลพบกับบาร์เซโลนา 22:15 น.ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 4 แอสตันวิลล่าพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 23:30 น.ครับ วันอาทิตย์ยังคงมีฟุตบอลดีๆให้ได้ลุ้นกันอยู่นะครับทางเราคัดมาให้กับเพื่อนๆได้ร่วมเชียร์ไปด้วยกันกับเรา เป็นประจำกันอีกเช่นเคยครับพร้อมแล้วจัดไปเลยครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 1 ครับรายการเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ครับคู่ระหว่าง FC อูเทคเปิดบ้านรับงานยากอย่าง PSV ไอโฮเฟนครับโดยทั้งสองทีมลงสนามไปแล้ว 16 เกมครับ FC อูเทคอยู่อันดับที่ 8 มี 23 คะแนนครับส่วน PSV ไอโฮเฟนมี 43 คะแนนนำโด่งเป็นจ่าฝูงหัวแถวอันดับ 1 อยู่ณเวลานี้ครับ Head to Head เกมล่าสุดที่พบกันมา FC อูเทคแพ้ให้กับ PSV ไป 2 หนและผลเสมอกันอีก 3 เกมครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้านายจัดการกั้นโจทย์มาที่ผู้มาเยือน PSV ดีกว่าเจ้าบ้านอูเทคอยู่พอประมาณครับครึ่งท่อนค่อนไปทางเต็มใบที่ช่อง 0.5/1 ครับออกมาแบบนี้ก็ถูกต้องแล้วเพราะฟอร์มของเจ้าบ้านอูเทค 5 เกมรวมทุกรายการนั้นแพ้ 1 เสมอ 4 ชนะได้แค่ 1 เกมครับส่วนฟอร์มการเล่นของอูเทคในถิ่นตัวเองผลงานก็โอเคเลยนะครับฟอร์มโดยรวมของอูเทคนั้นเป็นทีมจอมเสมอแพ้ยากขนาดแท้เลยก็ว่าได้แต่จะใช้เป็นข้อได้เปรียบในเกมนี้คงจะไม่ดีนักเพราะผู้มาเยือนคือ PSV ไอโฮเฟนจ่าฝูงสุดแกร่งในลีกชนะมา 10 เกมติดกันแล้วครับฟอร์มโหดสุดๆฮะแถมซีซั่นนี้ PSV คือทีมเดียวในลีกที่เล่นในฐานะทีมเยือนแล้วยังไม่แพ้ให้ใครครับ8 เกมนอกบ้านชนะรวดกวาดเรียบเก็บไป 24 คะแนนเต็มไม่มีหักเลยสักแต้มครับกดคู่แข่งไปมากมายถึง 50 ประตูจาก 16 เกมในลีกฮะผลงานสุดยอดแบบนี้นะครับเห็นทีว่า FC อูเทคมีโอกาสค่อนข้างสูงเลยที่จะแพ้คาบ้านในเกมนี้คู่นี้จึงต้องขอร่วมทางไปกับฟอร์มอันร้อนแรงอย่างต่อเนื่องของผู้มาเยือนอย่าง PSV ไอโฮเฟนจะบุกมาจัดการเจ้าถิ่นยัดเยียดความพ่ายแพ้แบบคาบ้านให้กับ FC อูเทคได้สำเร็จในเกมนี้ครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 2 ครับศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลี คู่ระหว่างเนโรแวร์ดี้นะครับซัสซูโอโลเปิดบ้านดวลกับกระทิงหินโตริโนครับจะเป็นการลงสนามเป็นเกมที่ 16 ประจำฤดูกาลนี้ในเซเรียอาของทั้งคู่ครับซัสซูโอโลมีอยู่ 21 คะแนนอยู่อันดับที่ 9 ครับส่วนโตริโนมี 17 คะแนนอยู่อันดับที่ 13 ครับ Head to Head เกมล่าสุดที่เคยพบกันมาผลัดกันแพ้แบ่งกันชนะไปคนละ 1 หนและผลเสมอกันอีก 3 เกมครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าภาพจัดงานก็โจทย์มาที่เจ้าบ้านดีกว่าผู้มาเยือนอยู่นิดเดียวครับไม่มากมายที่ช่องปอปลา2ตัวออกมาแบบนี้ก็พอจะเข้าใจได้ว่าซัสซูโอโรได้เล่นในถิ่นตัวเองได้เปรียบเรื่องสภาพบรรยากาศแวดล้อมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วในขณะที่ผลงานในลีกระยะหลังก็พอใช้ได้ครับ 5 เกมในเซเรียอาของซัสซูโอโลชนะ 2 เสมอ 2 หลุดแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้น ต่างกันซะเหลือเกินนะครับกับผู้มาเยือนอย่างโตริโน 5 เกมในลีกแพ้ 3 เสมอ 1 ชนะแค่เกมเดียวครับในแมตช์ล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะเคโมเนเซ่น้องใหม่ไปได้แบบเฉือนๆหืดจับมา1-0ครับผลงานไม่น่าไว้วางใจเอาเสียเลยฮะสำลายนะครับเกมนอกบ้านของโตริโนก็ดูลุ่มๆดอนๆเก็บได้แค่ 6 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 4 นับเฉพาะ 7 เกมนอกถิ่นในซีซั่นนี้ของโตริโนอาการน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเลยครับสงสัยว่าการมาเยือนซัสซูโอโลของโตริโนครานี้เห็นทีจะได้กลับออกไปแบบว่างเปล่าไร้แต้มติดมือคู่นี้อยู่ร่วมทางไปกับเจ้าบ้านซัสซูโอโลดูดีมีทรงกว่าโตริโนที่ออกนอกบ้านแล้วไม่ค่อยได้เรื่องซัสซูโอโลครับจะเปิดบ้านเบียดเอาชนะโตริโนผู้มาเยือนได้สำเร็จในท้ายที่สุดครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 3 ครับศึกลาลิกาสเปนคู่ระหว่างเยลโล่ซับมารีนเรือดำน้ำสีเหลืองบียาเรอัลเปิดบ้านต้อนรับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับ เจ้าบ้านบียาเรอัลลงเล่นไป 15 เกมมี 35 คะแนนอยู่อันดับที่ 3 ครับส่วนบาร์เซโลนาแข่งมากกว่าบียาเรอัล2 เกมครับมีอยู่ 43 แต้มครับเป็นหัวแถวจ่าฝูงลาลิก้าอยู่ณเวลานี้ครับ Head to Head 5 เกมล่าสุดที่พบกันมาบียาเรอัลชนะไป 2 ครั้งบาร์เซโลนาชนะได้ 3 เกมครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าคุณพี่กั้นโจทย์กั้นใจมาที่ผู้มาเยือนดีกว่าเจ้าของบ้านอยู่เล็กน้อยครับครึ่งทางที่ช่อง 0.5 ครับออกมาแบบนี้ก็ดีแล้วนะครับเพราะแม้ว่าบียาเรอัลจะทำผลงานในฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะเกมในบ้าน 8 เกมเหย้าชนะ 7 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ให้ใครครับแข็งแกร่งก็จริงครับแต่จะใช้อ้างอิงในเกมนี้คงจะไม่ค่อยดีนักเพราะว่าบียาเรอัลอ่อนแรงอ่อนล้าอย่างเห็นได้ชัดครับ2เกมล่าสุด บอลถ้วยมีหลุดฟอร์มแพ้รวดไป 2 เกมเลยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขวัญและกำลังใจนั้นกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วหรือยังครับต้องมาเจอกับบาร์เซโลนาที่กำลังดุดันคึกคักเหลือเกินครับ6 เกมรวมทุกรายการชนะรวดกวาดเรียบฟอร์มดีงามสุดๆฮะแถมการมาเยือนบียาเรอัลณสนามแห่งนี้ก็ต้องบอกเลยว่าบาร์เซโลนานั้นชอบเป็นอย่างมากครับถูกโฉลกสุดๆนะฮะมักจะได้ผลการแข่งขันที่น่าพอใจกลับออกมาอยู่บ่อยครั้งครับ สำหรับบาร์เซโลนาในการมาเยือนบียาเรอัลดูทรงแล้วว่าครับแมตช์นี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับผลการแข่งขันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปครับจัดไปกับบาร์เซโลนาจะซ่านอกบ้านครับจะบุกมาชนะบียาเรอัลได้เหมือนที่เคยทำมาแล้วอยู่บ่อยๆครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 4 ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเปิดวิลล่าพาร์คดวลกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ จะเป็นการลงสนามเป็นเกมที่ 17 ของทั้งสองทีมประจำซีซั่นนี้ครับแอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่ 3 มี 33 คะแนนส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมี 26 แต้มอยู่อันดับที่ 6 ครับอันดับอาจจะมีสลับสับเปลี่ยนไปบ้างนะครับเพราะตอนที่เราทำคลิปนั้นบางคู่ยังไม่ลงสนามครับ Head to Head เกมล่าสุดของคู่นี้แอสตันวิลล่าแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 4 หนครับและผลเสมอกันอีก 1 เกมครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ เจ้าคุณท่านกันโจทย์มาที่แอสตันวิลล่าดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นิดหน่อยครับไม่มากมายที่ช่องปปา2ตัวออกมาแบบนี้ก็เหมาะสมดีแล้วเพราะแอสตันวิลล่าเจ้าถิ่นในวันนี้ฟอร์มแจ่มแจ๋วซะเหลือเกินครับชนะมา 9 เกมติดกันแล้วแอสตันวิลล่ากำลังมั่นใจเป็นสุดๆครับ ช่วงนี้ครับแอสตันวิลล่าบอกเลยฮะว่าใครก็ได้ครับช่างตรงกันข้ามกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซะเหลือเกินนะครับที่ไม่แพ้มา4เกมแล้วก็จริงชนะ2เสมอ2ครับแต่ทรงบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นดูกระท่อนกระแท่นเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ครับเชื่อเหลือเกินว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชั่วโมงนี้ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่จะบุกมาแบ่งแต้มหรือเอาชนะแอสตันวิลล่าที่กำลังฮอตประหลอดแตกอยู่ณเวลานี้ได้คู่นี้จึงขอร่วมทางไปกับความร้อนแรงอย่างต่อเนื่องของแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านเบียดเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้สำเร็จในเกมนี้ครับ ทบทวนทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลที่ทางเราคัดจัดมาให้ไปในทิศทางใดกันบ้างครับคู่ที่1อยู่ไปกับฟอร์มนอกบ้านที่แสนจะยอดเยี่ยมของ PSV ไอโฮเฟนจะบุกมาชนะ FC อูเทคได้ไม่ยากครับคู่ที่2ครับเชียร์ซาซูโอโลโก้จริงๆนะครับจะเปิดบ้านจัดการโตริโนที่ออกนอกบ้านแล้วอ่อนแอได้ในท้ายที่สุดครับ คู่ที่3ครับร่วมทางไปกับบาร์เซโลนาจะบุกมาดับซาบียาเรอัลได้ในเกมนี้คู่ที่4ครับจัดไปกับความร้อนแรงแบบต่อเนื่องของแอสตันวิลล่าจะเก็บ3แต้มในถิ่นตัวเองจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จครับ จะไปกับทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลที่ทางเราคัดจัดมาให้เพื่อเป็นแนวทางในวันนี้ถ้าชอบคู่ไหนใจตรงกันก็จัดกันไปครับขัดคู่ไหนอยากจะสวนก็ไม่ว่ากันนะครับก่อนจากกันขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งๆติดตามเราไว้เพื่อที่จะได้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานเบียร์ไกเซอร์ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลขอขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากมายมาณที่นี้ครับสุดท้ายนี้ขอฝาก ช่องทางการลุ้นแบบที่เดียวมีให้ครบจบทุกลีกและความบันเทิงอีกเพียบปลอดภัยมั่นคงและแสนจะใจดีมีทีเด็ดมาแจกให้แตกกันหวานเจี๊ยบเป็นประจำแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายได้ในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยคอย support ทุกท่านตลอดเส้นทางครับสนใจร่วมทางไปกับเราง่ายๆแค่เพียง add มาที่ @beerks ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะคะอย่าลืมนะครับหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้ใต้คลิปแล้วพบกันในกลุ่มครับ มีมากมีน้อยนั้นไม่สำคัญครับขอแค่มีความสุขในทุกๆวันกับสิ่งที่มีอยู่ก็เพียงพอแล้วนะฮะฝากไว้ให้คิดชีวิตคนละแบบครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านดูฟุตบอลให้สนุกแล้วพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ